ยินดีตับร้อนฮยินดีต้อนรับฮถูกแล้ว <c oughs> เล่นมุกอะไรอยู่คนเดียวเนี่ยโอเคเข้าอินโทร สวัสดีผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแกะกล่องมัมโมในพีที่สิบแล้วนะครับผมโอ้โหตบมือ โอเคนะครับ EP ที่10เนี่ยผมก็มีตัวที่จ้องจะรีวิวไว้ตั้งแต่ตอนที่ผมทำถึง EP ที่5ี EP ที่6นะครับนั่นก็คือเจ้าชิน้นจูผมก็เนี่ยช่วงนี้ที่ไม่ได้อัดคลิปนะครับเนื่องจากอา่าผมมีอาการไอนะไอไม่เลิกก็เลยมานั่งติดดีคอเจ้าชิน้นจูนครับแล้วก็ติดเสร็จเรียบร้อยโอเคก็เลยจะจับเจ้านี้มารีวิวนะครับ ค่อนย่างสวยมากนะครับสําหรับชิ้นจูนะครับแต่ว่าข้อดีข้อเสียเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปกันเลยนะครับโอเคก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่กดรับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็กดไลค์กดซับสไครป์ผมด้วยนะครับผมก็ยังไงผมจะพัฒนาคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับโอเคเรามาดูในส่วนของกล้องก่อนดีกว่าตามธรรมเนียมช่องนะครับกล่องของชิ้นจูนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเดี๋ยวตบกล้องขึ้นหน่อยนี่กล่องของชิ้นจูนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับเป็น R G นะครับนี่อันนี้ก็จะบอกโค้งนะครับแล้วก็ลูกเล่นต่างๆนะครับผม,มเฮ้ยตรงนี้มีแผงเยอะโคตรเฟี้ยวที่เทียมกล่องกล่องจะเบี้ยวๆหน่อยนึงครับผมวางกันดั้มทับๆกันเบี้ยวเลยทีนี้ระดับที่22นะครับของซีรีส์ R G นะครับเจ้าชินันจูอ่าด้านกล่องด้านยาวอีกฝั่งหนึ่งครับอันนี้จะเป็นท่าแอคชั่นนะครับผมชอบตาโมโนอายของชินันจูมากเลย สวยหรือมันเป็นเพราะมันเป็น RG ไม่รู้นะมันเลยสวยนะครับโมโนไอโอเคเรามาไล่ดูไปทีละส่วนเลยนะครับเริ่มจากคู่มือก่อนนะครับผมผมจะอธิบายบางบางทีจุดขยับผมอาจจะอบอกในคู่มือนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ขยับน้องให้ดูจริงๆนะครับเพราะว่าบางทีมันขยับยากไนงะโอเคหน้าแรกของคู่มือนะครับก็จะเป็นส่วนของแผงอะไรอย่างนี้นะครับปกติ ตามแบบฉบับของกันดั้มเลยครับไม่ว่าจะเป็น h ฮจีอมันก็หน้าแรกจะเป็นพวกแผงอยู่แล้วโอเคหน้าต่อไปครับเป็นหน้าประกอบครับเริ่มต้นที่ขาก่อนครับตอนต่อเจ้าตัวนี้แรกๆอะ่ะมันไม่รู้สิผมรู้สึกให้ความรู้สึก MG จไงก็ไม่รู้นะแล้วเจ้าตัวเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับสูงพอๆกับนิวกันดั้มครับที่รีวิวไปสูงพอๆกันเลยเหมือนเคยจับมายืนคู่กันมั้งแต่เดี๋ยวเดี๋ยยังไม่สปอย,ยไม่สปอย <c oughs> มันเป็นหนึ่งในข้อเสียของตัวนี้นะครับอที่ผมจะพูดเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้าตัวนี้มีข้อเสียอะไรนะครับแต่ข้อดีเนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะครับเพราะเสียมันก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าหลายคนอาจจะรับไม่ได้เลยแหละอืแต่หลายคนก็ก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับโอเคเรามาดูจุดที่เขาให้เล่นอันแรกนะครับก็จะเป็นไออะไรนะ ดับต่อกับบีมนะครับแล้วก็ถือแล้วก็อันที่2นะครับเป็นบีมนะครับเสียบเข้าไปในแขนนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูนะครับแล้วก็อันนี้เป็นปืนนะครับปืนเนี่ยสามารถดึงเขาเรียกอะไรกระปงหลังออกมาใส่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแล้วก็อันนี้ต่อวูดเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับส่วนต่อไปขวานนะครับเนี่ยไอขวานก็โล่ผมอาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะครับเพราะว่าขี้เกียจไม่ได้มีอะไรเยอะเลยขี้เกียจ เนี่ยครับก็อันนี้เป็นมุกจุดขยับนะครับอาจีส่วนใหญ่อ่ะหน้าหลังๆก็จะบอกพวกลูกเล่นมันนะครับบอกจุดขยับลูกเล่นอะไรแบบนี้นครับหน้าสุดท้ายนะครับเป็นหน้าติดดีคอปกตินะครับโอเคเรามาดูส่วนแรกของบอดี้ก่อนแล้วกันจับมันนอนอยู่ไงโอเคบอดี้เนี่ย <c oughs> ผมต้องบอกก่อนเลยว่าสีเนี่ยค่อนข้างไล่เฉดได้สวยมากนะครับเนี่ยแล้วก็จุดขยับเยอะนะครับผมไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีเลย เออเรามาเริ่มที่ส่วนบนก่อนครับส่วนบนเนี่ยรู้สิแต่มันสวยมากแล้วก็ไอตรงเนี้ยข้างหลังนะครับเอาไว้ใส่ปีกครับเดี๋ยวเรามารีว,วิวแบคแพ็กกันนะครับส่วนบนก็ลูกเล่นไม่มีอะไรเยอะครับเอ็นเอ็นได้ข้างหน้าไปได้ข้างหลังไปได้หน่อยหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับโอเคเรามาดูกระโปรงครับกระโปรงลูกเล่นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับไอส่วนตัวแรกนะครับกระโปรงหน้าเนี่ยขยับไม่ค่อย เขาเรียกอะไรนะไม่ค่อยอิสระเหมือนตัวอื่นนะครับค่อนข้างแบบขยับติดๆมันจะติดไอ้สายนี่ของมัน,นครับน่าจะเป็นสายออกซิเจนของูบิสูตนะครับแต่ว่าขยับก็จุดขยับมันก็ดีนะครับตามสไตล์ RG จีกระโปรงข้างเนี่ยก็ขยับขึ้นลงได้นะครับซ้ายขวาได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีลูกเล่นสามารถดึงออกมาได้แบบนี้ครับเนี่ยดึงออกมาเป็นไอพ่นอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับผมค่อนข้างสวยเลยทีเดียวสําหรับอาเจ้ากระโปรงข้างนะครับ สองฝั่งทําได้เหมือนกันนะครับดึงออกมาแป๊บหนึ่งดึงยากเฉยเลยฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับสําหรับเจ้าชิ้นจูนะครับข้างหลังกระโปรงหลังนะครับขยับได้อิสระนะครับตามสไตล์อาจีแต่ลูกเล่นที่มันเพิ่มมานะครับก็คือเจ้าตัวนี้ครับที่ให้ดูไปในคู่มือเมื่อกี้ครับสามารถงัดออกมาได้ครับนี่งัดออกมานะครับแล้วก็เอาปืนไปใส่ครับแต่ตอนจะใส่ปืนอะ ผมติดกับอาวุธใหญ่มันอยู่ไงม,มันจะติดประมาณนี้นะครับประกบอยู่ข้างหลังประมาณนี้มันจะห้อยๆกันประมาณนี้นะครับโอเคเราก็จะไม่ได้ติดให้ดูนะครับอ่าส่วนแรกเสร็จไปแล้วนะครับส่วนต่อไปส่วนของอําอะไรดีอ่าเขาเรียกอะไรนะไอตัวที่ใสไ่สไ,หไ,ไ,ไหล่นะครับอืมแค่ตัวที่ใส่ไหล่เนี่ยลูกเล่นก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอืขยับได้ขึ้นลงตามปกติของตัวที่เขาเรียกอะไรนะ ไอตัวบ่าของกันดั้มมะนครับแต่ว่ามันจะมีลูกเล่นเพิ่มมาตรงนี้นะครับเปิดได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสําหรับเจ้าชิ้นนั่นจูนะครับไอตัวหลังมันเอ้ยไม่ใช่หลังมันเฉยเลยบ่ามันบ่ามันโอเคต่อไปส่วนของหัวนะครับอันนี้ค่อนข้างสวยงามเลยฮนะถ้าแบบไม่เห็นสีเขียววิงวิง,วงตอนที่ไอมันสอนประกอบแบบมันไม่ได้บอกให้ผมแปะสติกเกอร์เออมันมาบอกที่หลังใครม่จะไปแปะทันวะ แต่มันถอดออกมาได้ครับตรงเนี้ยถอดออกมาง่ายอยู่ครับเนี่ยแบบเนี้ยเหมือนส่วนเขอพิษหรืออะไรไม่รู้แต่มันเปิดง่ายอ่ะแล้วก็ปิดไปเหมือนเดิมนะครับอประกบให้แน่นนะครับถ้าจะเล่นแล้วก็ระวังหักนิดนึงนะตรงนี้สําหรับใครที่อยแบบไปเก็บในกล่องหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็ระวังหักนิดนึงนะเพราะว่าผมมองว่ามันค่อนข้างบางนะครับพลาสติกส่วนนี้โอเคหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับสาหรับเจ้าชินันจูนะครับ ส่วนต่อไปอเป็นส่วนของแขนนะครับแขนสองข้างเหมือนกันนะครับเราจะรีวิวข้างเดียวพอโอเคฝั่งนี้ผมจะใส่มือขยับไว้นะครับเหมือนพวก m อครับมือขยับโอเคเรามาดูกันทีละส่วนทำไมต้องพูดแบบไล่ๆวะอันนึงผมขอประกบให้แน่นก่อนโอเคแขนมันก็จะหมุนได้ประมาณนี้ครับเวลาเราไปติดกับบอดี้มันครับโอเคแล้วก็จุดขยับตรงนี้นะครับขยับได้แบบนี้เลยนะอื ขึ้นลงได้อิสระนะครับแต่ว่าตรงนี้ระวังนิดหนึ่งนะครับหลุดง่ายมันไม่ได้แบบว่าประกบมาแน่นให้ขนาดนั้นนะครับพลาสติกมันก็หลุดง่ายนิดหนึ่งก็ระวังไว้นะครับแขนหมุนได้นะครับแขนเขาเรียกอะไรนะแขนข้างบนนะครับแล้วก็ส่วนอาร์มหมุนไม่ได้นะครับโอเคหมุนได้แค่แขนนะครับการพับงอก็พับสุดนะครับสำหรับผมเนี่ยคือสุดนะครับเจ้าตัวนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันเปิดพอดีเลย เจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ใส่บีมครับเดี๋ยวเอาบีมมาใส่ให้ดูใส่บีมน่าเป็นลูกเล่นนะครับเนี่ยแบบนี้ค่อนข้างเท่เลยนะครับแบบว่าโอ้โหจริงๆยูนิคอรนรแม่งไม่ควรสู้ได้ไม่ควรสู้ชินันจูได้เลยนะมันดูโหดกว่ายัยางไงไม่รู้แต่ยูนิคอรนรมันการดัมปฏิหารไงเออส่วนพูดถึงยูนิคอรนรผมกำลังต่อยยูนิคอรนรนะครับยังไงก็ฝากดูรีวิวยูนิคอรนรด้วยนะครับถึงแม้ช่องอื่นเขาจะรีวิวไปแล้วก็เถอะ ส่วนมือมือนี่ค่อนข้างหมุนไม่ได้360องศาครับเนื่นองจากมันติดไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตัวจ้านอยของแขนมัน,นครับมันเลยทําให้มือหมุนไม่ได้360องศานะครับผมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของแขนส่วนต่อไปส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนของอาขาครับผมเจ้าขาเนี่ยหมุนได้แบบนี้เลยนะไอ้ตรงข้างบนอะ่ะหมุนหมุนเล่นได้เลยค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับแล้วก็ หมุนอย่างนี้ได้นะครับถ้ามันไม่ติดส่วนของบอดี้ค่อนข้างอิสระนะครับลูกเล่นก็ค่อนข้างเยอะนะครับอาดุกจุดงอ,อก่อนเลยงอก็ค่อนข้างสุดนะครับแล้วเวลางอเนี่ยมันก็จะมีดีเทลอะไรอย่างนี้นะครับมไม่มีแสง <c oughs> ค่อนข้างสวยเลยนะครับสําหรับเจ้าตัวชิน้นนันจูนะครับผมพลาสติกค่อนข้างแข็งแรงครับแต่ว่าถ้าไม่ติดกาวตรงส่วนของไอ้ตรงเนี้ยค่อนข้างหลุดง่ายนะครับผมลาคาญผมเลยแปะกาวไปแล้วก็เลยแน่น แล้วก็ไอที่ผมบอกอะลูกเล่นนะครับจริงๆมันซ่อนไว้ในนี้ค่อนข้างเยอะเลยครับเนี่ยตรงนี้ก็ขยับได้นะครับเนี่ยขยับได้แล้วก็ที่สําคัญที่สุดของมันเลยครับอันนี้กระโปรงหน้าขยับได้นะครับกระโปรงหลังก็ขยับได้นะครับเนี่ยเป็นเจ็ดไอพ่นอะไรก็วากันไปเนี่ยผู้ชมไม่น่าเห็นเนี่ยประมาณนี้นะครับที่สําคัญของมันคือตรงนี้นะครับสามารถยืดออกมาเล่นได้นะครับนี่หมุนแล้วก็นี่กางออกอ่า ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าชิ้นนันจูนะครับแล้วก็ลูกเล่นเยอะด้วยนะครับแต่ขาสองข้างเหมือนกันนะครับไม่มีลูกเล่นอื่นละก็จะเป็นประมาณนี้อุ้ยหลุดเออ,อันนี้ก็หลุดง่ายหน่อยหนึ่งครับแต่ว่าแนะนําอย่าติดกาวเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นตรงข้อต่อตรงเนี้ยที่มันชอบหลุดง่ายมันไม่ได้แบบว่าเป็นจุดอื่นที่มันแบบฟิกไว้อืมถ้าเราไปแปะกาวนี่คือเรียบร้อยเลยนะหรือว่าแปะอะไรนะอาทาน้ํายาการหลวมหน่อยก็ได้ ถ้าจะมาให้มันหลุดง่ายนะครับโอเคในส่วนต่อไปนะครับส่วนของแบคแพคนะครับแบคแพคเนี่ยค่อนข้างสวยนะผมชอบมากเจ้าชินันจูเนี่ยดีไซน์ค่อนข้างดีนะครับอ่าสวยแล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะกีบนาวุธหรืออะไรมาไอโฟนมั้งอยู่ตรงนี้นะครับใหญ่ๆอันนึงนะสองอันไม่ใช่อันหนึ่งเออแล้วก็กางได้อย่างงี้ครับใกล้ๆได้เลยนะครับแล้วก็ขยับกางออกได้แบบนี้เลยนะครับกางสุดเนี่ยอันนี้คือไม่ได้กางนะครับ แต่เนี้ยคือกลางสุดนะครับเขาะจะเป็นประมาณนี้นครับสำหรับเจ้าตัวของแบ็คแพคชินันจูนะครับอ่าเก็บไปก่อนตอนต่อไปนะครับโล่ค่อนข้างสวยนะครับสวยที่สีมันนี่แหละอืเจ้าตัวนี้คือแบบสุดจริงนี่วิธีติดโล่นะครับติดกับแขนอ่าจะประมาณนี้ครับตรงนี้ของแขนอะประกบไปนะครับเฮ้ยเดี๋ยวหลุดได้ไงวะเนะี่ย ปกติเล่นมาร้อยวันวันปีไม่เคยหลุดวันรีวิวหลุดเฉยเลยเอองงมากเนี่ยครับเอ้ยประมาณนี้สิผมจําไม่ได้วะเออมันติดยังไงวะอุ้ยโจมติดไงเนี่ยตรงนี้หรือเปล่าเออนี่ประมาณนี้อุ้ยหลุดจริงๆมันติดประมาณนี้นะมันจะได้ยินเสียงดังกรึกนะครับถ้ามันกึกเนี่ยแสดงว่ามันเข้าล็อกมาแล้วนะเออแต่ไม่รู้ตตอนผมเล่นมันไม่หลุดนะหรือมันคนละข้างไว้ที่ผมแปะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับไม่หลุดแล้วไม่หลุดแล้วล็อกกับตัวนี้นะครับประมาณกลางๆฮะเล็งกลางๆไว้ถ้ามันได้ยินเสียง่ากึ๊กลงไปอันนี้คือเข้าล็อกมาแล้วนะครับก็เรียบร้อยถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับส่วนของชิลครับไม่ได้มีอะไรเยอะโอเคมือนี่ก็แถมมาให้ประมาณ4ี่ห้ามือครับจริงๆมันมีมือที่มันไอ้นี่ด้วยอะ่ะให้มาแต่ว่าผมไม่รู้ผมตัดอะไรทิ้งไปหรือเปล่านะ เออเพราะว่าแบบมันต่อกันไม่ได้นะครับอันนี้2มือถือว่าเสียไปนะครับสำหรับผมช่างมันมือขยับนะครับให้มา2มือนะครับมือขยับแบบ MG นะครับผมติดไว้กับแขนอันหนึ่งนะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับขยับได้แล้วก็มือแบล็ครับอันหนึ่งให้มาอันเดียวนะครับฟังไม่ผิดอันเดียวจริงๆให้มาอันเดียวแล้วก็มือถืออาวุธนะครับให้มา2อันนะครับผมติดไว้กับอาวุธอันหนึ่งแล้วก็แยกไว้อันนึงโอเค แล้วมาดูในส่วนของอาวุธนะครับส่วนของกันนะครับก็มีสะโคมนะครับอืมผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมเล่นแล้วมันงอได้เงี้ยก็เลยงงๆนะครับแล้วก็อาวุธนะครับถ้าจะถอดออกอ่ะดึงอันนี้ออกมาก่อนนะครับอืมแล้วก็ค่อยๆค่อยๆใช้คําว่าค่อยๆนะครับค่อยๆโยกมันออกมานะครับเพราะว่าผมกลัวมันหักว่ะเออนี่ออกมาแล้วนะครับสําหรับอาวุธแล้วก็แปะไปแบบนี้นะครับอืมมันก็จะเป็นแบบนี้นะไรเฟิลมันแต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยสวยไงผมก็เลย เอาอาวุธนะครับแปะใส่ไปเลยเขาเรียกว่าไม่ใช่อาวุธแบบตัวเสริมพลังอาวุธมันผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันครับอรูดใส่ลงไปครับแล้วก็ประกบกาจะเป็นประมาณนี้ครับสวยดีอืในอนิเมะนี่ผมจําไม่ได้ว่ามันยิงอะไรยังไงนะครับสําหรับเจ้าตัวของไรเฟิลของชินันจูครับแต่มันเป็นปืนแบบสไนนะครับมันไม่ใช่ปืนแบบบีมไรเฟิลปกตินะครับอมันเป็นแบบสไนนะครับแล้วก็ที่แถมมาให้อีกเป็นส่วนของขวานนะครับอืม ไอตรงตัวเนี้ยมันเล่นอะไรไม่ค่อยได้เยอะนะครับแต่ลูกเล่นของมันอะ่ะก็คือเอามาประกบกันได้แบบนี้นะครับอืสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าชินันจูนะครับแล้วก็จะมีบีมติดคู่กับบีมแบบนี้นะครับติดไปอ่านี่นครับนับหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งแตะไปว้าค่อนข้างสวยเลยครับชินันจูนะทำได้ดีนะครับเรื่องสีเรื่องอะไรนะครับโอเคแล้วก็อาวุธบีม อันนี้ผมยังไม่ได้ตัดไอน,นี่ของมันออกเลยนะเพราะว่าใช้อันเดียวเลยเล่นอันเดียวตอนแอกเออผมก็เลยทําอันเดียวนะครับแล้วก็บีมยาวนะครับติดกับโล่มันครับถ้าใครเคยดูในแอนิเมชันเนี่ยมันก็น่าจะบอกอยู่นะครับแต่วิธีติดอะ่ะต้องติดกับขวานนะครับเอาขวานมาอมตอนแรกว่าจะไม่แตะให้ดูนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ค่อยชำอะ่ะไม่เคยเล่นอะ่ะไอส่วนตรงนี้มันอะ่ะแป๊บหนึ่งนะฮะ ขวานดูดีนะครับตรงนี้มันจะแตกต่างกันนะครับดูให้ดีนะครับถ้าเราประกอบถูกนะครับมันยังไงมันก็ถูกอยู่แล้วนะครับเราใส่ได้ชัวร์ชวอยู่แล้วโอเคแล้วก็แปะไปแบบนี้นะครับแป,แปะไปสองอันนี่ครับคุณผู้ชมอหลุดเฉยเลยเออมันหลุดตรงส่วนนี้ของมันอะไอส่วนเขาเรียกอะไรนะส่วนขวานมันอะอแปะกาวก็ได้ครับไม่น่าจะมีปัญหาเยอะถ้าแปะกาว นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับยาวๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับเวลาเล่นก็นั่นแหละอยู่ที่ความแข็งแรงของมือน้องลวแต่ตามสไตล์อาจีนะครับคุณผู้ชมกล้าแปะก็เอาเลยครับผมไม่กล้าแปะเ่าไหร่ว่ะเออเสียวยิงเสียวมันงอลงมาแล้วก็บีมอันสุดท้ายนะครับเป็นบีมดาบนะครับที่มันให้มาก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัวของชิรันจูนะครับโอเคเราจะมาประกอบทีละส่วนให้ดูกันเลยครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอถอดอันนี้ออกก่อนตัวติดแอชั่นเบร วิ่หลุดไปเลยโอเคเรามาไล่ประกอบกันเลยนะครับผมขอเริ่มที่ขาก่อนเลยนะครับเพราะว่าขาความแข็งแรงค่อนข้างสูงนะครับมันค่อนข้างแบบปอมๆอ,อะ่ะผมคิดว่าถ้าประกอบส่วนขาก่อนไม่น่าจะมีปัญหาอื่นนะเดี๋ยวโอเคตรงนี้มันหลุดนะครับเมื่อกี้แล้วก็ส่วนต่อไปก็ขาข้างนะครับรำหนึ่งงอมันลงมาก่อนอ่า โอเคส่วนของขาติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลืมบอกตัวชิ้นจูมันจะเอนๆหน่อยนะครับเพราะว่าไอเจ้าตัวเนี้ยไอตัวตรงขาม,มันมันมีส่วนล็อกนะครับเราก็ค่อยๆดึงมันนะครับถ้าได้ยินเสียงอึกสแสงมันปลดออกแล้วนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็ปลดเหมือนกันนะฮะโอเคมันก็จะยืนได้แบบนี้เลยนะอืมถ้ายืนเงี้ยยังไม่มีแบคแพคไม่มีอะไรผมว่ายืนได้นะชิ้นจูอ่อออืมไปเฉลยจุดอ่อนมันซะละ ตรงนี้ทําไมมันเปียกๆเปียกๆแปลกๆ,ๆ,ๆคอยไปติดกาวนะครับบางส่วนอย่างที่ผมบอกฮะค,คือส่วนไหนจะหลุดง่ายนี่คือหลุดง่ายมากเลยหลุดง่ายจนงงนครับว่าทาไมมันหลุดง่ายยังวะก <c oughs> ็ <c oughs> อันนี้ผมไม่รู้นะว่าตัวของคนอื่นเป็นไหมแต่ชิลันจูของมันเป็น,นครับบางส่วนแบบที่คิดจะหลุดก็คือหลุดเลยฮะ <c oughs> แล้วก็แปะแขนเข้าไปนะครับคกดนิดนึงนะครับเพราะว่าเราไม่แน่ไม่แน่ใจไงว่ามันจะแน่นหรือเปล่า <c oughs> อ่าแล้วก็ติด ส่วนของกระโปงมันครับไม่ใช่กระโปรงเขาเรียกอะไรละไอ้บ่ามันครับอชอบไปติดเรียกกระโปงไปเรียกกระโปงมันจะไงวะโมง,งมากอ่าเรียบร้อยครับค่อนข้างสวยเลยนะอันนี้ไม่ได้ทําสีนะครับอืมเนี่ยหนึ่งในข้อดีของมันคือถ้าใครแบบสายต่อดิบเหมือนผมนะครับแบบตอดเสร็จเสร็จเราก็ติดดีคออะไรแค่นี้ก็เจ้าชินันจูเป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์เลยครับ นางเอกสีมันสวยอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัวชิ้นอันจูนะครับตัวค่อนข้างสูงเลยนะะไม่มีนายแบบแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับอืมอ่าเขาเรียกอะไรนะแบคแพคเดี๋ยวอันนี้อันนี้คือส่วนไหนเนะี่ยทำไมมันหลุดออกมา<ะ>โอเคเจอแล้วเมื่อกี้เป็นส่วนของแบคแพคมันนะครับโอเคเราจะมาแปะแบคแพคกับชิ้นนันจูเลยนะครับเรามาดูกันว่าน้องจะสามารถยืนได้ไหมฮะ แบบแปะเข้าไปแน่นๆนะครับก็แปะเข้าไปแล้วก็กดลงหน่อยนะครับยืนไม่ได้นะครับบอกก่อนเลยชินันจูจะยืนไม่ได้นะมาตอนแปะแบบแปะต้องงอมาต้องงอตัวมาข้างหน้านะครับเดี๋ยวลอยกล้องให้ดูมันต้องงองอมาหน่อยนะครับแบบว,ว่าเนี่ยงอมาอย่างเงี้ยเหมือนแทบจะคำนับอยู่แล้วนะครับมันถึงจะยืนได้อืมกดล็อกส่วนของขามันก่อนนะครับถ้าจะให้มันแบบว่าขามันแข็งแรงขึ้นอนะ ไม่งั้นถ้าเราสมมติเราล็อกไว้นะครับมันล็อกไงวะอา้าวทีนี้ล็อกไม่ได้เนี่ยพอาตอนเราดันลงไปครับมันจะมีเสียงกึกนะครับพอตอนเสียงกึกอะขามันจะเอ็นอย่างงี้เลยฮะเนี่ยน้องยืนไม่ได้อยู่แล้วนะครับบอกก่อนยืนไม่ได้เลยนะฮะโอเคเราจะมาติดแอคชั่นเบสนะครับในตัวชนนิ้นจูให้มันลอยๆไว้เราจะได้ไปทําหน้าที่อื่นครับ <c oughs> เ,เนี่ยข้อเสียมันนะครับ ส่วนของน่าจะเป็นพวกเอวพวกอะไรมนอย่างนี้นะครับที่รับน้ําหนักเจ้าตัวไม่ค่อยดีนะครับรับน้ําหนักเจ้าตัวไม่ค่อยได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับในกล้องนี่คือแบบสะท้อนแสงเลยครับเพราะสีมันสวยมากนะครับโอเคเจ้าตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาให้คะแนนนะคะผมในความสวยของมันนะครับโอเคเรามาให้คะแนนกันเลยดีกว่า คะแนนอันแรกนะครับเป็นสีของกันพานะครับสีของกันพานเนี่ยผมให้1ิบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ยแทบจะสะท้อนแสงทุกจุดเลยนะครับยกเว้นไอ้พวกสีเทาๆอ่ะสีแบบเบทของกันด้มันอ่ะอม,มันจะไม่ไม่สะท้อนแสงนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนแบบอนี้อยู่แล้วละ่ะเหมือนส่วนเครื่องจักรปกติอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นส่วนแบบส่วนของพวกสีอ่าสีดําสีทองสีแดงอันเนี้ยทำมาค่อนข้างดีนะครับสำหรับเจ้าชิ้น,นจูเนี่ยที่ผมได้มาในราคา 1,350นะครับเท่ายูนิคอนเลยแต่ผมมองว่าชิโน,นจูอ่ะคุ้มกว่ายูนิคอนนะครับแล้วผมก็ต่อชิโน,นจูก่อนยูนิคอนนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างสวยมากนะครับผมโอเคในเรื่องของสีเนี่ยผมพูดได้เยอะเพราะว่ามันสวยจริงๆไม่ต้องไปทำสีเลยก็ได้นะครับอืมเจ้าตัวนี้สวยมากส่วนของลายเส้นนะครับอืมเจ้าตัวชิโน,นจูเนี่ยมันเป็นตัวแบบสวยแบบเรียบๆนะครับผมคิดว่าถ้าลายเส้นเยอะมันก็อาจจะไม่ได้ดีอะไรขนาดนะครับ มันไม่รู้สิแต่สําหรับผมม,มองว่าเรียบๆเนี้ยมันสวยแล้วนะครับเออแต่ถ้าใครชอบลายเส้นเยอะเนี้ยก็ไปเดินเส้นเพิ่มได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้ไปที่9้านะครับสําหรับเจ้าตัวของชินันจูนะครับอืส่วนต่อ,อไปนะครับส่วนของดีไซน์หูดีไซน์นี้ไม่รู้จะติตรงไหนเลยนะครับสวยมากเออผมคิดว่าตอนแรกอะผมคิดว่าอะไรนะผมเพิง่งแบบเหมือนไม่ได้ดูกันดั้ขนาดนั้นเนาะเออผมคิดว่ามันเป็นแบบ ไอรุ่นพัฒนาของซาซาบีแต่มันก็อาจจะใช่นั่นแหละเอออาจจะเอาดีไซน์ซาซาบีมาทําอะไรอย่างนี้เออผมก็คิดว่าไอยอหุ่นตัวนี้มันน่าจะอยู่จักรวาลเดียวกันหรือเปล่าแบบว่าเออเหมือนในเรื่องต่อๆกันอะไรประมาณนี้เออแต่จริงๆมันก็ใช่นะครับเพราะว่าไอเจ้าตัวของเอยผมลืมเลยเนี่ยท่านอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นี่ครับเห็นไหมนั่นแหละเขาก็ค่อนข้างเบียวชาอัสนาเบิลนะครับก็จะจะเรียกว่าก๊อปก็ไม่ จะเรียกว่ากอฟก็ไม่ได้เพราะมันซีออนเหมือนกันอะเออแต่ว่าถ้าภาคนี้เขาจะเรียกกลุ่มตรงดาบแดงอะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอืมแต่เออพูดมาเยอะแยะตั้งนานแล้วเออในเรื่องของดีไซน์ผมให้ไปเต็มสิบนะครับเพราะว่าหูแม่งเหมือนซาซาบี้อ,ะอ่ะเออคุณผู้ชมคิดดูซาซาบี้นี่เท่สุดในหุ่นของชาแล้วมั้งแล้วก็คะแนานความแข็งแรงนะครับอืมตัวน,นี้ค่อนข้างโดนหักเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกครับตัวเอลอะมันรับน้ําหนักไม่ได้แล้วมันดูทุเรศหน่อยนะผมให้เจ็ดพอนะครับผมดีไซน์ให้1อิบความแข็งแรงให้เจ็ดนะครับแล้วก็จุดขยับนะครับตัวนี้ขยับได้แทบจะทุกส่วนเลยครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับไม่มันไม่แทบจะทุกส่วนสิเพราะว่าถ้าตอนเราต่อเรารู้สึกว่ามันขยับได้เยอะกว่านี้เว้ยเออผมตอนแรกผมเกือบให้สิบนะเอาไปสักเก้าก็พอนะครับสําหรับเจ้าตัวนี้นะครับ จเจ้าตัวชิน้นจูนะครับเดีย๋ยวเรามารวมคะแนนกันเลยดีกว่านะครับผมว่าคะแนนของน้องเนี่ยจะได้ไปสักเท่าไหร่นะครับผมโอเคคะแนนของชิน้นจูนะครับผมคะแนนรวมนะครับได้ไปทั้งหมด45คะแนนนะครับค่อขนข้าง <c oughs> รู้สิก,กมันก็ดูเยอะนะครับสําหรับที่ผมให้นะครับอันนี้เป็นเกณฑ์การให้คะแนนของผมนะครับบอกก่อนเออถ้าคุณผู้ชมแบบ คิดเห็นแตกต่างกันก็ให้คะแนนกันในคอมเมนต์ได้นะครับว่าตัวเนี้ยคุณผู้ชมอยากให้เท่าไหร่มากกว่านะครับแต่สําหรับผมเนี่ยจริงๆมันไปโดนหักพวกความแข็งแรงอะ่ะคุณผู้ชมเวลาใส่แบ็คแพ็คเนี่ยจริงๆมันมันตรงเนี่ยไอตรงบอดี้ตรงนี้มันอ่ะมันรับน้ําหนักไม่ได้นะถ้ามันรับน้ําหนักได้เนี่ยโอ้โหเพอร์เฟกผมว่าเพอร์เฟกเลยยืนในแอคชั่นเบสก็สวยนะครับเจ้าซ <laughs> าซาบี้ซาซาบี้เฉยเลยชินันจูนะครับผมโอเค ในส่วนของการให้คะแนนก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปของผมนะครับตอนนี้ผมค่อนข้างป่วยนิดนึงมึงอาจจะแบบเบอร์เบอร์กันบ้างนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปของผมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดซับสไครป์ผมหน่อยนะครับ้าจะเป็นเรื่องดีมากๆนะครับถ้าให้แบบกดแชร์ให้เพื่อนดูนะครับแต่จริงๆว่าไม่มี <laughs> จะพูดเร่างนี้ไม่มีอะไรน่าแชร์หรอกเออก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวของชินันจูนะครับใน EP ที่10บนะครับ แล้วก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นกันพาตัวอะไรหรือว่าเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different man you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow. you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'ma make my move i'ma make it soon and i'll do it cause it's what i wanna fucking do cause all these opinions and all these positions they come in in millions they block in your vision but no you can't